สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเส้นของรัตนาธิเบศร์ค่ะ โบอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้เลยค่ะ แอสปาย รัตนาธิเบศร์ 2 ค่ะ คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ อยู่ใกล้กับแยกรัตนาธิเบศร์เลย เดินทางง่ายสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ พื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ให้ความรู้สึกนะคะที่ร่มรื่นและก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น และฟิตเนสอีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ จริงๆแล้วที่นี่ค่ะ เรามีทรัพย์ของแจมค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าห้องนี้พิเศษนิดนึงที่เราจะพาไปชมกัน เพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบเลย ในห้องจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนตามขึ้นไปชมกันค่ะ ห้องที่วันนี้เราพามาชมกันนะคะ อยู่ที่อาคาร A ชั้น 18 ค่ะ ห้องเลขที่ 449 เข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับภายในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมห้องนี้ค่ะ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้ให้อยู่แล้ว จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 24.94 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องชุดนะคะ มี 1 ห้องนอน มีห้องนั่งเล่นค่ะ มีมุมครัวและก็ 1 ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาภายในห้องนะคะ อย่างที่โบบอกค่ะว่าในห้องนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้อยู่แล้ว ก็จะมีโซฟาอยู่บริเวณฝั่งขวามือค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นกำแพงห้องน้ำซึ่งตรงนี้ค่ะ จะมีนะคะเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าใครนะคะ อยากจะหาทีวีแบบไซส์ใหญ่ๆ มาติดตรงกำแพงก็ได้เหมือนกันค่ะถัดเข้ามาในห้องนอนค่ะ ในห้องนอนนี้นะคะ จะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ของห้องนอนค่ะ แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้า เตียงที่นอนพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งให้ ที่สำคัญเลยค่ะ ห้องนอนที่นี่มีกระจกบานใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นหน้าต่างค่ะ ซึ่งคุณสามารถเห็นวิวบริเวณด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ส่วนฝั่งบริเวณซ้ายมือของตัวห้องนะคะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และที่ติดกันค่ะคุณผู้ชมก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ มีซิงค์อ่างล้างจานค่ะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ที่คุณสามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้า จะวางเป็นเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะวางไมโครเวฟก็ได้เหมือนกันค่ะ และก็มีระเบียงห้องด้วยที่ระเบียงห้องตรงนี้สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ เอาไว้ตากผ้าก็ได้ หรือว่าจะวางเครื่องซักผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมแอสปายรัตนาธิเบศร์ 2 เริ่มต้นจากถนนงามวงวาน มุ่งสู่ถนนรัตนาธิเบศร์จากนั้นให้ขับรถตรงมาประมาณ 2 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พามาชมกันค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่นี่ค่ะ แอสปาย รัตนาธิเบศร์ 2 สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ พิมพ์แชทมาหาพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management หรืออีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะ ที่ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเรานะคะ ที่นี่เลยค่ะแอปพลิเคชันบ้านๆแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราได้รวบรวมทรัพย์จากแจมของเราค่ะ ที่มีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า 2,000 รายการ อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ค่ะ ทั้ง Android และ iOS ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ